ในห้องน้ำด้วยเหรอฮะ
ติดกล้องในห้องน้ำครับ
อ๋อทุกที่นะครับผม
ทุกที่
แต่ไบร์ทนี่ส่วนใหญ่ชอบใช้ชีวิตในห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ชอบโชว์ไง
นี่ผมว่าไบร์ทนี่เซ็ตผมนานแล้วแต่ผมเจอคนที่เซ็ตผมนานกว่า
ชอบโชว์ ใครฮะ
ตั้งแต่เช้าไม่ตกเลย
ไปเพิ่มมาหน่อยแล้วไปฉีดสเปรย์เพิ่มมาหน่อยนึง
อ๋อ เวลาเข้าร้านแต่ผมนี่ก็คือแบบเครียดไหมฮะ
คิด
คือมาแล้ว
ไปลองจับไปลองจับไปลองจับ อย่า
ยัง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 
นี่ฮะโป๊กบอกได้เลยโป๊กแข็งโป๊กแข็งโป๊ก
ไหนพี่ขอลองหน่อยได้ไหมครับผม
แข็งลองจับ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 ดู โอ้โห
โอ้ยแข็งเชื่อพี่
เล่นจริงอ่ะไอ้มันร้องไห้มันแบบบ้าเลยอ่ะ
มาก่อนพี่ก่อนมาก่อน
เสียเสีย นะฮะอ่ะว่าละกันเมื่อ
ครับ
ในฐานะที่คนหน้าผากสูงเหมือนกัน
กี้
อนาคตใครอยากเห็นไบร์ททำผม
อ่า
อยากเห็นน้องไบร์ทกับผมทรงนี้ไหมครับ
อ่า
ซ้อมซะหน่อยไหม ซ้อมซะหน่อยไหม
อ่าเอาไปเอาเชิญปรบมือครับ
โอ้โห ผมอยากจะรู้ว่าความหล่อผมสู้น้องเขาไม่ได้แต่ความรวยเนี่ยมันวัดจากโงเ่เฮง
อ่า
โอ้ยใครรวยกว่ากันใครรวยกว่ากันหนึ่งสองสาม
ไปสู้
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยหนึ่งสองสามปั๊บ
ลุ้นลุ้นลุ้น อ่า
ใครรวยกว่า
ใครเลยกว่า
ไปรวยกว่าเอ้าแสดงว่าไปหัวเถิดกว่าใช่ไหมครับ <laughs> ล้อเล่นมา
พี่ ทำกับน้องผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรฮะ
ทำกับน้องผมอย่างนี้ได้ไง
มันเป็นจริงๆมันมันคือมันคือคนจีนเขาชอบหน้าแบบนี้ อ้าวไม่งั้นแมนจูเขาจะโกนหัวทำไมครึ่งหัว
อ๋อ อ๋อ
นี่ไงรับรองอนาคตรวยฟันธง
ด้วย
ถูกต้องนะฮะถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมเก็บตังค์เรื่องสินส่งสินสอดให้พร้อม
เยี่ยม อ่า แต่เนทครับของเนี้ยพี่ว่ามันอยู่ที่ใจนะสินสอดก็เบาๆหน่อยก็ได้นะ
เออครับผมคนเทพคนเทพ สินสอดครับผม
สินสอดสินสอดเบาๆหน่อย ผมคนสิงห์บุรี
อ๋อสิงห์บุรี
คนสิงห์บุรีพูดเหน่อบ้างเป็นบางคำ
อ๋อ อ๋อ ใช่นะฮะแล้วแล้วถัดมาทางเน็ตบ้างดีกว่า
ครับ
ยังไม่ได้กัดเน็ตเลยครับ
อ่า
ต้องกัดเน็ตบ้างดีกว่า
อ่านิดนึงนิดนึง
อย่างภาพที่มีการนอนอิงกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ในบ้านนะในบ้านนะ
ตรงไหนตอนไหนอะคะ
ปฏิเสธ
เออเออเอาใครเคยเห็นอิงบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว
มีการปฏิเสธว่าเฮ้ยจะมาแบบอิงกันตรงไหนมีจะมาอะไรกันตรงไหนคิดว่าเราเลยเราไม่มีหลักฐาน
อ่า
มันเป็นแค่มุมกล้องค่ะ จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
พี่ครับปลดล็อกประตูนี้ได้ไหมครับเผื่อพี่ต้นจอกเป็นสุญญากาศ
พี่ตูนผมว่านะบางทีสื่อมวลชนเนี่ยเขาอาจจะนำเสนอว่าเอออาจจะเป็นมุมกล้องมุมกล้องหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพี่
ครับ เป็นมุมกล้องเป็นมุมกล้อง
เอ อาร์ ครับอยู่ไหนพี่อาร์อยู่ไหนฮะ ตกลงมุมกล้องจริงไหม
ไม่ใช่
หายไป
เอาจริงๆจริงๆมุมกล้องจริงๆขนาดเมื่อกี้ที่ไบร์ทซ้อมร้องเพลงใช่ไหมคะ
ครับผม
เขาไม่จำเป็นต้องตัดให้ฟินก็ได้ที่มาตรงหน้าเนทอ่ะ
เมื่อกี้นี่ฟินมากเลย
อ๋อ
แล้วฟินกันไหมคะ
อีตอน
เห็นไหม
อีตอนนั้นคิดอะไรอยู่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ที่นั่งเงี้ยแบบ
ไม่ใช่ หนูป่วย คือตอนนั้นหนูป่วยแล้วเขาก็ให้ให้หนูมานั่งอยู่ตรงหน้าคนเดียวให้ไบร์ทร้องสื่อ
อ๋อ เป็นโรค เป็นโรคหัวใจ
ไม่ใช่
เป็นโรคไต
ไม่ใช่
ไตหาหัวจาม
กะไว้แล้วจะได้สักหน่อยไม่ทัน
เขาไม่รู้เขาเป็นป่วยไปแล้วก็อยากจะรู้ไงคือป่วยแล้วนั่งซึมนั่งซึมแล้วก็เหม่อลอย
เป็นโรคไต
ไม่เพลงมันเพลงมันซึ้งด้วย
ไป โอ้โห
อ๋
ค่ะ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อ
เพลงอะไรนะอ่าเพราะเธอคือคำตอบ
โอเคครับต่อ
เพราะเธอคือคำตอบนะครับและเพราะคำตอบของไบร์ทคือเนมนั่นเองครับผม เออ เดี๋ยวจะมีกล่องรับบริจาคเฉพาะของตูนนะครับถ้าพูดจาดีก็หยอดได้นะ
อันนี้กะรวย กะรวยเลยนะฮะ
ครับผมตอนนี้ก็ขายแป้งอยู่นะฮะใครสนใจก็ซื้อได้
อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนั่นเองนะฮะก็เรียกว่าเป็นสีสันกันนะฮะได้แบบว่าหยิกแก้มหยอกกัน
ครับ อ่ะ ใช่เป็นสีสันแบบตามธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวพี่ต้นจะมีสีที่หัวแล้วล่ะดูจาก
ใช่ โอ้โหผมบอกได้จริงว่าจริงๆเนี่ยน้องสองคนนี้นี่ก็เป็น
สภาพ
เออพี่ต้นครับพี่พี่เออาร์พี่อะไรนะพี่พี่จิ๊บอะ
ร่วมงานเป็นพี่เป็นน้อง
พี่ปิ๊กที่เขาหายไปคือเอาไม้หน้าสามรออยู่
ไปไหนแล้ว
โอ้โหโอ้โห
สายแข็งคนนั้นเอง
ใส่แข็งเลย
ใช่สายแข็งเลยทีเดียว
ครับผม
นะฟาดป้าเข้าไป
แน่
ถูกต้อง
ใช่ไหมอ่า
นะฮะที่จริงแล้วน้องเขาคงไม่มีอะไรหรอกจริงๆแล้วผม
อ่า
เปิดตัวจริงเลย
มันก็มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่
ไบจ๋า พี่จะบอกให้นะ ว่าพี่ติดตามหนูมาตั้งนานแล้วอ่าถ้าหากว่าเบื่อเน็ตเมื่อไหร่แวะมาที่นี่ บอกได้คำเดียวบ้านพี่ประตูหน้าเปิดไม่ได้นะเปิดได้แต่ประตูหลังนะคะ อ่า
ไม่แวะไปหรอกครับ
อะไรนะคะ
เหรอไม่แวะไป
รับรอง ประทับใจ
ใช่ไหมเข้าประตูหลังไม่พอไม่ให้กินข้าวก่อนให้กินถั่วดำอ่ะ
ค่ะ
รู้หรือเปล่า
ถ้าผมเป็นนี่เสียเสียบุคลิกอะเขาเรียกว่าเสียสถาบันมาก
เอออย่างอย่างแย่งอาชีพอย่าแย่งอาชีพพี่ไม่ดี โอเคนะครับไงก็นะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความสุขของพี่ๆน้องๆทุกคนน้องๆก็เลยยอมเพื่อจะไม่หันไปดูภาพของตัวเองนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น้องๆมอบให้เรามอบให้กับพี่ๆทุกคนที่ให้ทุกคนมีความสุขขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนหน่อยครับ
ดีมาก ตรงนี้ครับ